คอลเลกชันใหม่มาแล้วค่ะ รับปีใหม่ปังๆเลยเนาะ ตัวนี้สวยน่ารักมาก เป็นรุ่นซิลนั่นเอง ตัวนี้งานออกแบบดีไซน์เองเก๋ๆเลยค่ะนี่ เป็นแบบ two flap นั่นเอง นี่สไตล์แบบนี้เลย อ่า เปิดปิดบิดล็อกได้เลยค่ะ ภายในแบ่งให้เลย นี่ช่องน่ารักมาก มีช่องใส่มือถือนะคะ แล้วก็ช่องซิปให้แบบนี้เลยค่ะนี่เปิดปิดปิดล็อกแบบนี้ได้เลย แบนบางและถูกใจลูกค้ามาก แล้วไซส์ขนาดกำลังดีด้วยอยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้วนั่นเองนี่สะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้สะพาย cross body ก็ได้น่ารักน่ารักเนาะนี่ตัวนี้นี่อ่าถือเป็นคลัชไปงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้เก็บสายเป็นคลัชก็ได้ด้วยนี่คอลเลคชันใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้ทำจากหนังแกะนิ่มและเบามากเลยนะคะ มีหลายสีพร้อมส่งเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเทา ตัวนี้เป็นอะไหล่เงินเนาะ นี่อะไหล่เงินแบบนี้เลย จะเป็นสีเทานะคะ เทา nude nude นะคะ สวยมาก ขัดกับผิวมาก adapt กับเสื้อผ้าได้เยอะสีเลย หรือว่าจะเป็นสีขาวแบบนี้แล้วก็สีดำนะคะ นี่สามสีพร้อมส่งเลยตัวนี้นะคะ หนังนิ่มแล้วเบามาก หนังนิ่มจริงนี่เห็นไหมแบนบางคือแบบว่าพกใบเดียวเอาอยู่เลยค่ะนี่แล้วด้านข้างก็คือแบบขยายกว้างได้อีก ถ้าสมมติเราใส่ของค่อนข้างที่จะเยอะอย่างนี้ก็นี้ก็ขยายได้อีกเนาะแต่เราอยากจะใส่ของน้อยก็เป็นแบนแบบนี้นะคะเหน็บได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ใช้งานง่ายจริงค่ะ นี่รุ่นซิลนั่นเองอ่ะสำหรับลูกค้าที่กำลังหากระเป๋าแบบแบนบางไม่ใหญ่ไม่ตุงไม่หนาเกินไปนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากนี่สะพาย cross body แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันเนาะอ่ะสนใจรุ่นซิลตัวนี้จัดโปรโมชั่นลดอีกแล้วนะคะ ไซส์อยู่ที่ประมาณ สิบ สิบจุดห้า นิ้วอ่ะประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนั่นเองอ่ะตัวนี้ลดเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเอง แกะแท้ทั้งใบไม่เคลือบและไม่ผสม พี ยู แล้วตัวนี้ฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้ทุกใบเลย สนใจนะแคปหน้าจอทักน้องแอดมินได้เลยนะคะอะไหล่เงินแบบนี้สวยมาก นี่เอา adapt กับ accessory ภายในตัวก็ได้เนอะนี่อ่ะแบบนี้เลยอ่ะสนใจก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ทักแชทน้องได้เลยค่ะ คอลเลกชันใหม่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ